ผมก็สวัสดีครับผม พบปอกับบ่าวหนึ่งคนหมานครับพี่น้อง บัวได้พอกันโดนครับ มื้อนี้เฮ็ดงานเครื่องมือครับพี่น้อง สิไปเอาบุญครับ มาเด้อพี่น้องไปเอาบุญนำกันครับ สิ เอาพระ ไปอุบลเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังเอาทรายขึ้นรถครับ ครับโดยเบาตะครับพี่น้องเบาตะถังหัวครับ ทรายเฮาสต็อกไว้เนาะพี่น้องเนาะ เราเลยตักไปเฮ็ดบุญครับ มันสิไปรอพระครับพี่น้อง ก็เลยหยุดงานเครื่องมือครับงานหลายครับพี่น้องช่วงนี้ แต่ก็ อดเอาครับ ไปเอาบุญก่อน เทตรงนี้นี่ ไปสองคันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาทรายขึ้นแล้วก็ รอไปชมกันเลยครับว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดครับ พระจักองค์ครับ มันซ้ำนี่บ่ฮ้อนดีๆ <laughs> เที่ยงแท้ๆก็บ่ฮ้อนเด้ เออ บ่ายสองบ่ายสามนี่แหล้ว องค์ที่ห้าครับองค์ที่ห้า เหลือหลายองค์อยู่เลย สองคันที่ไปเบิดบอลเลย ต่อไปเป็นอาจารย์ตะครับพี่น้อง มัดพระพระมัด แต่ว่าอาจารย์ตามัดคอเลยหายใจออกก่อนเนาะ <laughs>
หัวยังรุ่นรุ่นด้วยกันเลย
เอา เอาบุญนำกันครับพี่น้อง ครับอีกคันหนึ่งกำลังขึ้นครับ
เยอะเยอะอยู่ข้างกำนันผู้เดียวกันนะวะ
<laughs> โอ้ยมันตั้งหลังเสื้อขาวก็แม่นตัวนี้ <laughs> เอาไปครับผม มื้อเช้าครับ พอกันครับที่อุบลครับพี่น้อง
เราคือแหลมไหน เขาไปกูไปตังปังครูให้เพิ่นนำทาง ท่านมองเลี้ยวว่าเลี้ยวนี่เพิ่นว่าไอ้ที่เลี้ยวให้มึงทัน รถแล่นเจ็ดสิบแปดสิบเลี้ยวนี่เพิ่นว่าโอ้ย
บอกกับบอกจอดอยู่
ว่าที่หลังมึงบอกกูไกลๆมึงมาเอาแต่ชอบเรื่องว่าเดี๋ยวเดี๋ยวออกทุนสาม
เรียบร้อยครับพี่น้อง
พร้อมเดินทาง
พร้อมย่างแลน พร้อมออกตัวครับพี่น้อง
แต่จะใส่ก็ไม่ย่าง แต่แล้วพูดได้ผู้บอกผู้ให้พ่อไอ้เอกไอ้เอกอีกสองคนว่า
เรียบร้อยครับ ติดตามชมตอนต่อไปครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับ
ท่านหูว่าต้นทางปลายทางทางใดก็บ่บอก
เออไปทางอุบลพุลาคลิปหน้าเขาไปเบิ้งคลิปหน้าครับ คลิปต่อไปครับ
ฮอดแท้ไปดิ
ฮอดแท้